อย่างหน้างานตรงนี้นะคะฐานรากให้เป็นอะไรคะ
เป็นฐานเป็นฐานแผ่ครับ
อิฐอะไรคะ
อิฐมวลเบาครับ
แล้วเสาล่ะคะ
คอสลอ หล่อในที่ครับ
หลังคาที่ใช้ล่ะจ๊ะ
ไม่ได้ชิดติด พี ยู โฟมครับ
ระยะการก่อสร้างนานหรือเปล่าคะหลังนี้
ก็ประมาณห้าเดือนครับ
ห้าเดือนแล้วหนูถามหน่อยช่างหนึ่งเนี่ยแบ่งจ่ายกี่งวดคะ
เก้างวดเหมือนเดิมครับ
มีหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
กว้างเก้าเมตรครับลึกเก้าเมตรแปดสิบเอ็ดตารางเมตรครับงบหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทครับ
ค่ะ แล้วภายในล่ะคะมีอะไรบ้าง
มีขนาดสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงหนึ่งระเบียงครับ
กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวเรื่องบ้านเรื่องช่างค่ะวันนี้นะคะน้องเอ๋พามาชมนะคะผลงานช่างหนึ่งก่อสร้างนะคะที่จังหวัดอะไรนะคะด้านหลังราคาเท่าไหร่เราไปพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่างหนึ่งแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยค่ะ
ผมช่างหนึ่งก่อสร้างครับรถการช่างครับ
ค่ะวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ตำบลแม่น้ำคูครับอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับ
ด้านหลังสวยๆเป็นบ้านโมเดิร์นนะคะมีหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
กว้างเก้าเมตรครับลึกเก้าเมตรแปดสิบเอ็ดตารางเมตรครับงบหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทครับ
ค่ะ แล้วภายในล่ะคะมีอะไรบ้าง
มีขนาดสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงหนึ่งระเบียงครับ
ค่ะหนูสอบถามหน่อยนะคะช่างหนึ่งรับสร้างจังหวัดอะไรบ้างคะ
คือมีภาคใต้นะครับผมไม่ไปครับนอกนั้นผมไปทุกภาคเลย
ขอเบอร์โทรติดต่อค่ะ
ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สี่ครับ
ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมนะคะภายในพร้อมๆกันเลยค่ะ ช่างหนึ่งคะสอบถามหน่อยค่ะอย่างหน้างานตรงนี้นะคะฐานรากให้เป็นอะไรคะ
เป็นฐานเป็นฐานแผ่ครับ
อิฐอะไรคะ
อิฐมวลเบาครับ
แล้วเสาล่ะคะ
คอสลอ หล่อในที่ครับ
หลังคาที่ใช้ล่ะจ๊ะ
ไม่ได้ชิดติด พี ยู โฟมครับ
ระยะการก่อสร้างนานหรือเปล่าคะหลังนี้
ก็ประมาณห้าเดือนครับ
ห้าเดือนแล้วหนูถามหน่อยช่างหนึ่งเนี่ยแบ่งจ่ายกี่งวดคะ
เก้างวดเหมือนเดิมครับ
ของช่างหนึ่งเนี่ยบริษัทของช่างหนึ่งมีข้อดีแตกต่างยังไงบ้างในการสร้างบ้านลูกค้าจองคิวแล้วของแบบไปลงก่อนหรือยังไงคะ
คือ เอ่อผมผมเนี่ยเก้างวดเนี่ยผมคือผมจะเบิกงวดแรกเนี่ยคือผมจะ ทำที่พักตีผังเอาวัสดุ ก่อสร้างมาลงหน้างานก่อนเพิ่งเบิกงวดแรก
ค่ะ คือข้อดีของเราคือตรงนี้เลยไม่ต้องกลัวเรื่องการโกงเลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพราะบริษัทเรามีคือทุนทุนเยอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ไม่เยอะหรอกครับแต่ว่าเราก็เราก็ต้องแสดงความจริงใจกับลูกค้าว่าเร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 าเบิกเงินเราเราของเราลงทุนก่อนนะให้เขาเห็นแล้วอย่างงวดงวดต่อไปใช่ไหมครับงวดหลังคาเนี่ย
จ้ะ
อ่าช่างผมกำลังเทคานเนี่ยเหล็กหลังคาผมมาลองแล้ว
อืมมั่นใจได้เลยเนาะ
ใช่ครับถ้าเป็นหลังคาซีแพคโมเนียเนี่ยผมจะสั่งมากองไว้ล่วงหน้าก่อนเลย
ค่ะ แล้วฟุตบาทที่เราเห็นอยู่รอบข้างนี่ล่ะคะ
ครับก็ก็อยู่ในงบเลยครับอันนี้แถมให้เลยไฟไฟใต้ชายคาผมก็แถมให้หมด
ค่ะ ค่ะแล้วงานบัวล่ะคะ
ครับ คือจริงๆงานบัวหลังเนี่ยมันในแบบลูกสาวของบ้านก็เอาแบบมามันมันจะไม่มี
จ้ะ
ผมก็จัดให้เขาไปเลย
ใส่บัวให้หน่อยเนาะ
ใช่ใส่บัวครับแล้วก็เบื้องด้วย
งานไฟก็สวยมากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
นี่โอ้โหสวยมากนะคะ แล้วด้านนี้ล่ะคะตามแบบมีหรือเปล่าคะงานตกแต่ง
ไม่ไม่มีครับไม่มีครับผมเพิ่มงานตกแต่งให้
เราก็เพิ่มให้ไม่ได้คิดเงินลูกค้าเลย
ไม่ได้คิดอะไรครับ
หลังนี้แปดสิบเอ็ดตารางเมตรใน
อันนี้อันนี้หลังอันนี้ ผมแถมให้ที่หลังนะ
จ้ะ
ผมเวลาที่ผมคิดราคาผมคิดในแบบแล้วเจ้าของบ้านขอให้เอาผมขอให้งานเพิ่มงานตกแต่งผมก็แถมให้ไม่ได้คิดเงินเพิ่ม
อืมแล้วความสูงล่ะคะกี่เซนจ๊ะ
ครับ ก็ถ้าจากพื้นดินไปถึงบ้านเราอยู่ประมาณจากในบ้านนะประมาณห้าสิบห้าสิบห้าเซนแต่ถ้าหักหักไอ้ฟุตบาทแล้วก็เหลือไม่ถึง
ค่ะ
ครับ
บันไดหนึ่งขั้นด้วย
อันนี้เขาเขาเขาปรับไปเหลือเหลือขั้นเดียวเพราะเขาเขาต้องการยกบ้านให้สูงขึ้น
อ๋อนะ
ครับ
เรามาชมนะคะสำหรับระเบียงดีกว่านะคะระเบียงปูกระเบื้องไซส์อะไรคะ
ครับ หกสิบคูณหกสิบครับอ่ากว้างเมตรยี่สิบครับยาวหกเมตร
ค่ะมีเสาโชว์ด้วย
ใช่ครับ
ตามจริงในแบบมีเสาโชว์ไหมช่างหรือว่ามีระเบียงที่นั่ง
คือคือเป็นเสาล้วนๆเลยไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
ผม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 มาแถมเพิ่มให้เขาเพราะมันจะได้ดูมีมิติมีมีงานตกแต่งหน่อย
ค่ะแล้วทำไมถึงมีไฟเยอะจังเลยอะคะ
อ่าไฟก็สองดวงนี่แหละครับอันนี้ระยะน่าจะติดกล้องเดินปลั๊กไว้ให้
อ๋อก็ลูกค้าบอกเราเราสามารถเดินปลั๊กทำ
ใช่ครับใช่ใช่
มาค่ะพาชมด้านในหน่อย
อ่ะอันนี้ ประตูก็ประตูหน้าต่างสั่งสั่งตัดนะครับ อันนี้ประตูบานเลื่อนออกซ้ายขวา
งานสีหนูถามหน่อยค่ะเป็นสีของยี่ห้ออะไรคะ
เอ่ออันหลังนี้สี คิว เอ คิว วัน สีแบบว่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องลองรองพื้นเทออกจากถังแล้วกิ้งได้เลย
อ๋อนี่
มันมีสีรองพื้นในตัวแล้ว
ค่ะนี่นะคะมีหน้าต่างบานใหญ่ๆในห้องโถงทรง แอลนะ
อ่าใช่ครับหน้าต่างเลื่อนสองบาน
ใหญ่ๆเลยปลั๊กไฟนี่ช่างให้กี่จุดด้วยกันคะ
โอ้ ห้องห้องโถงเยอะนะครับห้าหกจุดครับหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าจุดครับ
ห้าจุด
หนึ่ง
แล้ว อย่างฝ้าด้านบนล่ะคะรวมในราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับเป็นตัว L เลยจริงๆในแบบที่แรกเลยเนี่ยตรงนี้มันจะมีแผงกั้น
ค่ะ
แผงกั้นตรงนี้ที่เจ้าของว่าไม่เอาเอาออกไปเลยแล้วก็ทำแผงกั้นนี้อันเดียว
อื
คือมันเป็นมันมีแผงซ้อนแผงช่องมันเล็กอ่ะ
ม ค่ะ
เขาเลยเอาออก
เอาออก
เพราะเพราะแบบหลังนี้ผมไม่ได้เขียน เจ้าของบ้าน
ลูกค้ามีแบบมาให้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับใช่
เราก็เลยแบบมาเวลามาทำจริงๆแล้วมันเล็ก
ใช่ครับ
ก็เลยปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ปรับเปลี่ยนใหม่หมดครับใช่
นะคะนี่ความสูงโปร่งนะคะจากพื้นถึงฝ้า
ก็อยู่ประมาณสองเมตรแปดสิบสองเมตรเก้าสิบประมาณนี้
ค่ะหนูเห็นประตูเยอะมากเลยมีประตูไปห้องอะไรบ้างคะ
อันนี้อันนี้ห้องนอนหนึ่งห้องนอนใหญ่
จ้ะ
อันนี้ห้องนอนสองห้องนอนสาม
พาชมห้องนอนไหนก่อนคะ
เอาห้องนอนนี้ก็ได้ห้องนอนสองก็ได้ครับบน
ประตูเราให้ประตูอะไรจ๊ะ
ยู พี วี ซี ครับอันนี้รู้เจ้าของบ้านก็เลือกเอง ครับมีมีที่กระแทกเหมือนเดิมโอเคครับ
เข้ามานะท่านผู้ชมหาก็จะมีหน้าต่างนะคะบานเปิดปิดเนี่ยหนึ่งบานบานกระทุ้งอีกสองบาน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ขนาดห้องนอนขนาดเท่าไหร่คะ
หลังห้องนี้ขนาดสามเมตรคูณสามเมตร
ไฟกี่จุดคะ
ปลั๊ก ปลั๊กไฟสองจุด
อืมนี่นะคะแล้วก็มีไฟโคมเนี่ยห้าดวงด้วยกัน
ครับ ประตูก็มีการกระแทกเหมือนเดิม
จ้ะต่อไปพาชมห้องอะไรจ๊ะ
ห้องนอนสองครับ
ห้องนอนสองอยู่ทางด้านนี้นะ
อ่าครับ
ห้องนอนสอนให้อะไรบ้างคะแล้ว
เออมีมีมีหน้าต่างบานเลื่อนหนึ่งบานนะครับแล้วก็มีไฟห้าห้าห้าดวงแล้วปลั๊กสองจุด
ค่ะขนาดห้องค่ะ
สามคูณสามเมตรครับ
ต่อไปห้องอะไรจ๊ะ
ห้องนอนหนึ่งครับ
นี่นะคะอยากให้มาชมผลงานช่างหนึ่งเพราะว่าที่บอกเลยรับทั่วประเทศไทยแต่ไม่รับภาคใต้ให้ไปชมหลายๆจังหวัดว่าส่งงานจริงๆแล้วก็เป็นงานของช่างหนึ่งจริงๆช่างหนึ่งมีหน้างานให้เขารับชมที่ไหนบ้างถ้าเขาต้องการรับชม
เอ่อถ้าถ้ารับชมนะครับก็มีที่ระยองชลบุรีฉะเชิงเทราสระแก้ว แล้วก็ราชบุรีเพชรบุรีสุโขทัย
ค่ะ
พิษณุโลก แล้วก็ โอ้เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่นะคะถ้าใครสนใจก็สามารถโทรหาช่างหนึ่งได้ช่างหนึ่งขอเบอร์อีกรอบค่ะ
ครับ ศูนย์เก้าหกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าสี่สี่ครับ
ค่ะสำหรับห้องนอนห้องที่สามเลยนะคะมีขนาดเท่าไหร่คะ
เอ่อมีขนาดกว้างสามเมตรครับยาวสี่เมตรยี่สิบ
ปลั๊กไฟแล้วก็โคมไฟให้กี่จุดคะ
ปลั๊กปลั๊กสามจุดครับโคมไฟหลอดไฟห้าห้าดวงประประตูยู
อืม
พี วี ซี มีการกระแทกเหมือนเดิม
แล้วอย่างงานไฟเราให้เยอะขนาดนี้มีส่วนต่างอะไรบ้างคะ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มี
มาค่ะท่านผู้ชมนี่หนูชมแบบสามห้องนอนแล้วห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะช่างคะ
ห้องน้ำเข้าเรียกเปิดประตูเข้าครัวกับห้องน้ำนะครับเป็นบานบานเลื่อน
ค่ะ ตามแบบเนี่ยเป็นบานเลื่อนแบบนี้ไหมคะ
ไม่ใช่แบบบานเปิดปิดแต่ลูกค้าขอเอาเป็นแบบนี้
อ่าเราก็จัดให้
ครับ
ไม่ได้มีส่วนต่างเลยถือว่าคุ้มค่ามากท่านผู้ชมสำหรับใครที่แบบ
อันนี้อันนี้เป็นห้องครัว ห้องครัวนี่คืออันนี้ลูกค้าเอาเข้าเอาเรียบเลยเขาจะไว้วางของเฉยๆอ่าจริงๆแต่จริงในแบบมันจะมีทั้งเตาแก๊สทั้งที่ล้างจานแต่เจ้าของเขาไม่เอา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 เป็นเรียบไปเลยทีเดียว
ค่ะ รถ ค่ะ ห้องครัวขนาดเท่าไหร่คะ
เอ่อ กว้างสามเมตรนะครับอันนี้สี่เมตร
อืมมีตู้คอน sumer ให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ด้านหลังนะคะเป็น
นี่เป็นห้องห้องน้ำห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำรวมทั้งสองห้องเลย อ่าครับ
ไปชมกันดีกว่านะคะจุดนะคะไฮไลท์ของช่างหนึ่งก็ส่วนใหญ่จะเป็นห้องน้ำเพราะว่าทุกอย่างจะสวยงามมากๆเลยอะ
ครับ ห้องน้ำจะเป็นอย่างนี้ครับก็
ขนาด
ก็ได้ใกล้ครบตามนี้เลยครับเอ่อ rain shower เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ที่วางสบู่ยาสระผม ที่แขวนผ้าแล้วก็ชักโครก one piece มีอ่างเคาน์เตอร์สำเร็จรูปมีกระจกมีที่ใส่กระดาษชำระแล้วก็สายฉีดชำระ
ขนาดห้องเท่าไหร่คะ
เมตรห้าสิบคูณสองเมตรครับ
นี่ท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นะคะคือได้ทั้งหมดไม่มีส่วนต่างอะไรเลยเครื่องทำอุ่นก็แถมให้
ครับตามนี้เลย ครับ
ต่อไปค่ะห้องน้ำห้องที่สองค่ะ
อ่ะ อันนี้ห้องน้ำสองครับ ห้องน้ำสองครับก็ครบจบจบเหมือนเหมือนห้องแรกเลยเหมือนกันหมด
ค่ะ
ตามนี้เลยครับมีเครื่องทำอุ่น rain shower แล้วก็ชักโครก one piece ชักโครก one piece นะครับแล้วก็มีสายชำระ
ค่ะ
สายชำระแล้วก็ มีที่วางของสบู่มีอ่างล้างหน้าสำเร็จรูปแล้วก็มีที่ใส่กระดาษชำระแล้วก็จกแล้วราวแขวนผ้า
ขนาดห้องน้ำล่ะคะ
เมตรห้าสิบคูณสองเมตรเหมือนเดิมครับ
แล้วมีประตูไปทางด้านหลังด้วยสำหรับด้านหลัง
ข้าง ข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยคือเจ้าของบ้านเขาต่อเติมหลังบ้านเอง
คืองานในราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเนี่ยคือเฉพาะในตัวบ้านที่เราเห็นอยู่เนาะช่างเนาะไม่ได้รวมงานต่อเติมตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือพี่เขามาต่อเติมเพิ่มทางหากเอง
ใช่ครับใช่
มาค่ะเรามาสรุปหลังนี้กันดีกว่าช่างหนึ่ง ท่านผู้ชมคะเรามาสรุปนะคะหลังนี้เป็นโมเดิร์นสวยๆนะคะพื้นที่สอยเท่าไหร่นะคะราคาก่อสร้างเท่าไหร่ช่างหนึ่งรับสร้างที่ไหนบ้างแล้วขอเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
เออบ้านหลังนี้นะครับมีขนาดหน้ากว้างเก้าเมตรลึกเก้าเมตรนะครับ มีขนาดมีทั้งหมดสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงหนึ่งระเบียง งบจบที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทครับ รับสร้างที่ทุกภาคเลยนะครับยกเว้นภาคใต้ที่ผมไม่ได้ไป
ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สี่ ครับ เบอร์โทรและ add ไลน์ได้ด้วยครับ
แล้วช่างหนึ่งมีสโลแกนไหมทำไม เอฟ ซี บูมเอ๋รีวิวบ้านนะคะ ชมคลิปนี้ถึงต้องสร้างกับช่างหนึ่งคะ
สร้างบ้านกับช่างหนึ่ง สร้างจบไม่จกตาครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ กับช่างหนึ่งมากๆเลย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ